ตอนนี้ ทางด้านของ ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ ก็คือทั้งคู่จะไม่สวมรองเท้านะครับ
ใช่ค่ะเพื่อเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ผมรู้สึกเริ่มขนลุกยังไงชอบกลนะฮะ ครับและต่อไปนะครับ ฝ่ายชายครับหมายเลข 56 นะครับนายวิทยวัฒน์ศรีเกตครับ
และ หมายเลข 58 ค่ะ นางสาววิสุตาพัฒน์อุบลรัศมี น้องจิ๊กซอว์ค่ะ
ครับและหมายเลขต่อไปนะครับฝ่ายชายนะครับหมายเลข 60 ครับนายนนทกรอัมพุทธน้องเฟรมครับ
คู่มากับหมายเลข 77 นะคะ นางสาวชนลดาปานศรีนุ่น น้องเอค่ะ
ครับและ ผู้เข้ารอบของเรานะครับหมายเลขต่อไปฝ่ายชายนะครับได้แก่หมายเลข 90 นะครับนายสมาวี จันซอนนะครับหรือน้องบอยครับ
คู่มากับหมายเลข 79 นะคะ นางสาวธัญลักษณ์โรจน์รุ่งวรกิจ น้องแนวค่ะ
ครับและผู้เข้ารอบนะครับ ฝ่ายชายของเรานะครับท่านสุดท้ายครับหมายเลข 108 นะครับนายปานัท โสรสลิขิตหรือน้องปานัทครับ
คู่มากับหมายเลข 82 ค่ะ นางสาววาลุนี ดวงวนา น้องแพทค่ะ
ครับและตอนนี้นะครับให้ น้องๆนะครับ ได้ยืนโชว์ตัวสักครู่หนึ่งหลังจากนั้นนะครับก็เดินสลับกัน แล้วก็กลับมายืนชิดๆกันนะครับตรงกลางเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้สลับกันเลยค่ะ ทั้งเทพบุตรและเทพธิดานะคะ
เราจะได้เห็นเทพธิดานะครับในตอนที่ไม่ได้ใส่ส้นสูงนะฮะ
ก็งามนะคะ
งามสง่านะครับในรูปแบบของการแต่งกายแบบล้านนาของเรา ความสูงจะไล่เลี่ยกันหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าได้มาตรฐานค่ะ
ต้องยกความดีความชอบนะครับ แล้วก็สิ่งที่คณะกรรมการทุกท่านนะครับได้ลงคะแนนคัดเลือกเฟ้นสาวงามนะครับ แล้วก็รวมถึงเทพบุตรที่เข้ามาถึงรอบนี้กันเลยจริงๆนะครับ
อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ทราบนะคะว่าใครเป็นผู้ครองตำแหน่งเทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงนะคะ มีเงินรางวัล 70,000 บาท พร้อมมงกุฎถ้วยรางวัลและสายสะพายค่ะ ซึ่งถ้วยรางวัลนี้ก็เป็นถ้วยที่จำลองมาจากสลุงหลวงที่ใช้แห่น้ำขมิ้นส้มปล่อย เพื่อนำไปส่งน้ำพระเจ้าแก้วมรกตทำจากเนื้อเงินพิเศษนะคะ และปีนี้เราก็จัดทำขึ้นเป็นพิเศษด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็รวมถึงมงกุฎนะครับก็ทำด้วยเงินพิเศษนะครับดุนตอกลายตรงกลางเป็นลายมอบรณกตะซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดลำปางแล้วก็ด้านข้างเป็นรูปสัตว์ประจำปีนี้ก็คือปีวอกหรือลิงนั่นเองครับ
ค่ะส่วนรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะมีเงินรางวัล 40,000 บาท สายสะพายถ้วยรางวัลค่ะ
ครับแล้วก็รองชนะเลิศอันดับ2นะครับได้รับเงินรางวัล 20,000 บาทพร้อมสายสะพายและถ้วยรางวัลนะครับ
รองชนะเลิศอันดับ 3 เงินรางวัล 35,000 บาท สายสะพายและถ้วยรางวัลค่ะท่านแรกนะคะ
ครับ
ได้แก่หมายเลข 58 ค่ะ น้องจิ๊กซอว์นางสาววิสุตาพัฒน์อุบลรัศมีค่ะ
เอาละฮะ
ก้าวมาข้างหน้า1ก้าวเลยนะคะ
หมายเลข58นะครับน้องจิ๊กซอว์ และหมายเลขต่อไปนะครับสำหรับผู้เข้าประกวดเทพธิดาสลุงหลวงนะครับได้แก่หมายเลข 82ครับ นางสาววารุณีดวงวนานะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และ เหลืออีกแค่หมายเลขเดียวครับ
และคนสุดท้ายที่จะเข้าไปสู่รอบเสี่ยงทายได้แก่ หมายเลข 10 ค่ะ นางสาวกฤชกรต้องใจน้องกฎค่ะ
สาวลำปางนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านที่เข้ารอบเสี่ยงทายนะคะ และมาถึงผู้เข้ารอบทางฝั่งเทพบุตรสลุงหลวงบ้างนะคะ
เอาละครับและทางฝั่งของเทพบุตรนะครับหมายเลขแรกที่ได้เข้ามาในการเสี่ยงทายครับได้แก่หมายเลข108ครับ นายปานัทโสรสลิขิตนะครับหรือน้องปานัทครับ
คนที่สองที่เข้ารอบเสี่ยงทาย ได้แก่หมายเลข 2ค่ะ นายปัณณพัฒน์รัตนสินสมบูรณ์น้องบอสค่ะ
และเหลืออีกแค่ที่ยืนเดียวนะครับ และหมายเลขได้เข้ารอบมานะครับที่ได้เสี่ยงทายครับได้แก่หมายเลข56ครับนายวิทยวัฒน์ศรีเกตนะครับหรือน้องพีคร
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และต้องขอขอบพระคุณน้องอีกทั้งสองท่านที่เหลือนะคะ ขอเชิญพักก่อนค่ะ
ครับตอนนี้นะครับพักผ่อนด้านหลังเวทีนะครับทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวค่อยมาร่วม ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาร่วมพิธีรับ
เสี่ยงทาย
ค่ะรับตำแหน่งต่างๆด้วยนะคะ
นะครับ เอาละฮะตอนนี้นะครับให้น้องๆนะครับขยับถอยหลังมาเลยนะครับและเราก็จะเข้าสู่พิธีของการเสี่ยงทายนะครับ
และณบัดนี้ขอเชิญเข้าสู่พิธีเสี่ยงทายตามแบบโบราณล้านนาค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือพิธีเสี่ยงทายนะคะแบบคนโบราณล้านนานั่นเองต้องบอกว่าเป็นยังไงบ้างคะแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านได้เข้าอยู่ในส่วนของพิธีเสี่ยงทายสำหรับผู้ที่จะเหมาะสมที่สุดในการเป็นเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงนะคะบรรยากาศต้องบอกว่าขลังมีมนต์เสน่ห์นะคะแล้วก็คนที่ได้รับตำแหน่งนี้ก็คือคนที่ถูกเลือกจริงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ เราก็ได้อัญเชิญเทวดานะคะมาเป็นสักขีพยานนะคะแล้วก็มาเลือกค่ะว่าคนไหนจะได้เป็นเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงค่ะ
ครับ ครับผม สำหรับ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ
ค่ะเราจะให้ทางด้านของฝ่าย หญิงของเรานะคะเสี่ยงทายกันก่อนเราเริ่มต้นจากหมายเลข10นะคะจะได้หยิบก้านมะยมนะคะก่อนนะคะ
ครับผมซึ่งผู้เข้าประกวดนะ ทั้ง
ทั้ง6ท่านนะคะตอนนี้ผู้เข้าประกวดของเรานะคะท่านแรกกำลังจะเสี่ยงทายนะคะโดยการหยิบก้านมะยมมา3ก้านนะคะซึ่งในก้านนั้นจะมีตัวเลขพันอยู่นะคะเรายังไม่เปิดค่ะเราจะเปิดพร้อมๆกันแต่ว่าให้ ทางด้านของผู้ผ่านเข้ารอบ3คนสุดท้ายนะคะได้หยิบมาก่อน3ก้านนะคะ แล้วก็จะตามด้วยหมายเลข58นะคะ หมายเลข58นางสาววิสุตาพัฒน์อุบลรัศมีน้องจิ๊กซอค่ะหยิบมา3ก้านเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือมนต์ขลังมนต์เสน่ห์ความศักดิ์สิทธิ์จริงๆเวทีเดียวในประเทศนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเวทีเดียวในโลกก็คงไม่ผิดนักนะคะ
ช่วงนี้นะครับก็ขอให้น้องๆนะครับผู้ที่ผ่านเข้ารอบทั้ง3คนสุดท้ายนะครับ ตั้งสมาธิให้แน่วแน่นะครับแล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ ผ่านจากหมายเลข 58 นะคะ จะเรียนเชิญหมายเลข 72 ค่ะ นางสาววาลุลี ดวงวนาน้องแพทนะคะ เสี่ยงทายใบมะยม ใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกขนาดยังไม่ได้เปิดเนี่ยเรารู้สึกขนลุก <laughs> ตื่นเต้นแทนนะสาวงามของเราก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เราต้องบอกว่าถ้าคุณได้คุณต้องภูมิใจมากๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้สวยอย่างเดียว เราไม่ได้เก่งอย่างเดียว แต่เราต้องถูกเลือกด้วยค่ะ ต้องถูกเลือกว่าเราเหมาะสมที่สุดนะคะสำหรับการดำรงตำแหน่งเทพธิดาสลุงหลวง เทพบุตรสลุงหลวงค่ะ
ถูกต้องนะครับในช่วงนี้นะครับในส่วนของเทพธิดาสลุงหลวงนะครับทั้ง3หมายเลขก็ได้เลือกเคล็ดมะยมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ปู
ค่ะ ทางด้านฝ่ายชายกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเทพบุตรเราจะให้ถือไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดนะคะ
ครับ ครับผมในส่วนของการเปิดนะครับเราจะขออนุญาตเริ่มนะครับจากเทพบุตรกันก่อนนะครับในลำดับต่อไปผมต้องขอเรียนเชิญนะครับหมายเลข2นะครับน้องบอสนะครับได้ไป หยิบนะครับก้านมะยมมาทั้งหมด3ก้านด้วยกันนะครับ
ค่ะ
หมายเลข2นั่นก็คือน้องบอสนะครับนายปัณณภัทร รัตนสินสมบูรณ์นะครับ
ตอนนี้แต่ละท่านนะคะทั้งสาวงามทั้งหนุ่มหล่อก็ตั้งจิตอธิษฐานกันมากเลยตอนนี้เนี่ยสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจคืออะไรตอนนี้นึกถึงไว้ให้ดีค่ะ เพราะนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของเวทีนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลานะครับที่ถือว่าสำคัญมากๆครับ
ค่ะ
ของการประกวดของเรานะครับซึ่งก็จะเป็นประจำแบบนี้ในทุกๆปีนะครับ3ก้านเท่านั้นนะครับผมเลือกมา3ก้านนะครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญหมายเลข56ได้เลยนะครับ น้องพีนะครับนายวิทยวัฒน์ศรีเกตครับ
เราจะมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกัน เชื่อว่านะคะคนผู้ชมทุกท่านก็กำลังลุ้นไปกับเราอยู่เช่นเดียวกันนะคะ และเราภูมิใจค่ะที่วันนี้ชาวต่างจังหวัดเยอะ เพราะว่าเราอยากให้
ถูกต้อง
นักท่องเที่ยวให้คนต่างจังหวัดได้มากันเยอะๆ เพราะว่าจะได้เห็นว่าพิธีการเสี่ยงทายของเรานั้นมีมนต์ขลังขนาดไหน อยากจะให้ได้ไปประชาสัมพันธ์ให้ได้รู้จักกันทั่วประเทศ
ครับผม
ปีหน้าจะได้มีคนมาประกวดเยอะๆอีกนะคะ
และสำหรับฝ่ายชายหมายเลขสุดท้ายนะครับที่จะได้หยิบก้านมะยมนะครับเรียนเชิญน้องปนัดนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลข108นะครับนายปานัท โสพลลิขิตนะครับ เลือกมาทั้งหมด3ก้านนะครับซึ่งในช่วงนี้ผู้เข้าประกวดทั้งเทพบุตรและก็เทพธิดานะครับได้
ค่ะ
เลือกก้านมะยมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่ปูเราขยับมาอยู่
เราจะมาลุ้นฝั่งนู้นก่อน
ด้วยกันทางด้านนี้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะฝั่งนี้เราจะมาลุ้นกันก่อนเพราะว่าผู้ที่ได้ตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงนะคะปีนี้พิเศษมากค่ะท่านจะได้รับการส่งมอบกระบวยอัญเชิญน้ำขมิ้นส้มป่อยที่เป็นเงินแท้และก็เป็นกระบวยชิ้นเดียวแล้วก็ชิ้นแรกค่ะที่ได้นำมาใช้ในพิธีส่งน้ำองค์พระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้าพระคู่บ้านคู่เมืองของคนลำปางด้วยนะคะ
เอาละครับถึงช่วงเวลานะครับที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงพวกเราทุกๆคนนะครับ บริเวณสถานที่แห่งนี้ตั้งตารอคอยเพื่อที่จะมาลุ้นกันครับว่าค่ำคืนนี้นะครับเทพเทวดาฟ้าดินจะเลือกใครนะครับให้เป็นเทพบุตรและเทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2559 ครับเรียนเชิญนะครับ
เรา ค่ะ
หมายเลขแรกนะครับได้ทำการ
ค่ะ
เปิดกันก่อนเลยนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
อยากจะเห็นใกล้ๆ
หมายเลขคู่นะครับเราถึงจะนับเป็น1แต้มนะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นหมายเลขคี่ก็คือไม่มีแต้มนะคะ และหมายเลขแรกที่ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2ของเราได้จะเป็นเลข <laughs> ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นจริง
ความรู้สึกของผมตอนนี้คือ ใจสั่นมากๆนะครับ
ๆค่ะ ซึ่งเราผ่านในส่วนของพิธีเสี่ยงทายมาเราได้สัมผัสถึงมนต์ขลังและตอนนี้เรากำลังจะมาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกค่ะ
ต้องรอสักครู่นะครับตอนนี้สกอตเทปพันไว้
คนแกะก็เหมือนแกล้งเรา
อย่างแน่นหนา
<laughs> ค่ะหมายเลขแรกนะคะหมายเลข2จะได้ เลขเสี่ยงทายเลขคู่หรือเลขคี่นะคะลุ้นกันอยู่
เอาละครับ
ผู้เข้าประกวดก็ลุ้นนะบอกเมื่อไหร่พี่จะแกะสักทีแอบดูอยู่นะคะ
เอาละครับและหมายเลขแรกนะครับหมายเลข2ครับ
เลขคู่
นับเป็น1 แต้มครับผม
1คะแนนค่ะ
ไปต่อกันที่
ต่อไปนะคะ
ก้านมะยมก้านที่2ครับ
การที่2ค่ะ
เอาใจช่วยนะครับในส่วนของผู้เข้าประกวด ทุกท่านครับขอให้โชคดีนะครับ
เราอยากให้โชคดีเพราะว่าตอนนี้3คนนี้เหมาะสมทั้งหมดเนี่ยคนแกะเองก็จะเป็นลมอยู่แล้ว <laughs> หมายเลข 6 ค่ะ
หมายเลข 6 ครับผม ได้ไป2แต้มครับ
2แต้มแล้วนะคะแต้มสุดท้าย ตอนนี้ตั้งจิตมากหมายเลข2ของเราตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในใจทั้งหมดมาหมดเลยนะคะ อันที่3จะเป็นเลขคี่ หรือเลขคู่คนแกะก็ลุ้นนะ ผู้เข้าประกวดก็ลุ้นพิธีกรก็ลุ้นค่ะและก็คือหมายเลข
4ครับผม ได้ไปเต็มๆ 3 แต้มนะครับ
3 คะแนนค่ะ คนแรกก่อนเลยนะคะเดี๋ยวให้ เทพธิดาสลุงหลวงปี58ช่วยแกะนะคะ เลขแรกที่จะได้
ขยับขึ้นมาด้านหน้านิดนึงครับเรียนเชิญขยับขึ้นมาด้านหน้าสักนิดนึงนะครับ
จะเป็นหมายเลขอะไรค่ะหมาย
หมายเลขแรกนะครับได้แก่
เลข ได้แก่หมายเลข8ค่ะ
นับเป็น1แต้มครับ
1แต้มนะคะ
แต้มที่1นะครับ
สนุกตรงนี้นะ <laughs> ลุ้นกันมันมากทีเดียวอ่ะ
ตื่นเต้นแทนนะครับ
ต่อไปอันที่2ค่ะ
เอาละครับ
หมายเลขที่ 2นะคะได้แก่
มาแล้ว1แต้ม มาแล้วแต้มที่1นะครับ
ค่ะ
สำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข10นะครับ
จะเป็นเลขไหนไอเราก็ลุ้น ได้แก่หมายเลข1ค่ะ
ยังคง
แสดงว่าตอนนี้มี1แต้มนะคะ
แต้มเดียวอยู่นะครับผม
และเลขสุดท้ายค่ะ
เอาละครับ
ขอให้ได้อีกแต้มหนึ่งนะ คะมาลุ้นกันค่ะ
การสุดท้ายนะครับของหมายเลข10นะครับ
ได้แก่หมายเลข 8 ค่ะ 2 แต้มแล้วนะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้นะครับผู้เข้าประกวดนะครับ เทพธิดานะครับผม
ค่ะสลุงหลวง
สลุงหลวงหมายเลข 10ได้ไปแล้ว2คะแนนด้วยกันนะครับเรามาลุ้นกันต่อครับ
หมายเลข 10 ของเรา ค่ะ ต่อไปหมายเลข 58 น้องจิ๊กซอว์นะคะ น้องจิ๊กซอว์ได้
ขอให้โชคดีนะครับ
หมายเลข 1 ค่ะ
ยังไม่มีแต้มครับ
ยังไม่มีแต้มค่ะ
การที่2ครับสำหรับหมายเลข58จะเป็นหมายเลขอะไรนะครับมาลุ้นกันครับ
ค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะ คนแก่ก็ตื่นเต้นบอกว่าผ่านจุดนี้มาแล้วรู้เลยว่าตื่นเต้นขนาดไหนเนี่ย กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังตื่นเต้น
ยังแกะไม่ออกขอทีมงานช่วยนิดนึงนะครับ
ช่วยนิดนึงค่ะพอดีพันแน่นมาก ดึงแรงกลัวตัวเลขขาดนะคะ เดี๋ยวแกะอีกอันด้วยค่ะแกะอีกอันนึงรอเลย เพราะว่าตอนนี้มี2หมายเลขนะคะ แล้วก็หมายเลขที่หมายเลข58ได้เป็นตัวที่2ได้แก่หมายเลข6ค่ะ
1แต้มนะครับ
1 แต้มนะคะ ตอนนี้เทพบุตรของเรากำลังพยายามกับแต้มนี้อยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่หรือคี่ แต่ตอนนี้ยังแกะไม่ได้นะคะ
ตื่นเต้นมากนะครับ
ตื่นเต้นมาก แน่นมากค่ะ เพราะจะดึงแรงเราก็กลัวเลขขาดนะคะ เราก็ต้องค่อยๆแกะ ขอกรรไกรได้ไหมคะ ทีมงานมีมีดมีคัตเตอร์ หรือว่ามีกรรไกรไหมคะ นั่นคือหมายเลข 4 ค่ะ 2 แต้มชนแล้ว
2 แต้มนะครับหมายเลข10และหมายเลข58นะครับได้ไปเท่ากัน2แต้มครับ
ค่ะ ต้องมาลุ้นหมายเลข 82 ค่ะ
เรามาต่อกันที่หมายเลข 82กันบ้างนะครับผม
ต้องมาลุ้นหมายเลข 82 นะคะ หมายเลข 82 ได้
ใบแรกนะครับก้านแรก
ใบแรก เป็น ได้หมายเลขแรกเป็นหมายเลข 9 ค่ะ
ยังไม่นับแต้มนะครับ
อาจจะ2แต้ม3คนเลยก็ได้นะ
ถูกต้องนะครับเรามาลุ้นกันนะครับถ้าหาก
ค่ะ
ว่าได้2แต้มเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็ต้องจับใหม่
ก็เหมือนกับว่าให้ทั้ง3คนนะครับได้ลุ้นจับกันใหม่ซึ่งในรอบที่2นี้นะครับการจับเราจะดูจากใครที่จับได้แต้มเยอะที่สุดนะครับคนนั้นก็จะถือว่าเป็นผู้ที่ถูกคัดเลือกไปเลยนะครับ
ค่ะ และหมายเลขต่อไปที่หมายเลข 82 ได้คือหมายเลข 5 ค่ะ แสดงว่ายังไม่มีแต้มสุดท้ายนะคะ
ยังไม่มีแต้มนะครับสุดท้ายครับผม
สุดท้ายก็คือหมายเลข หมายเลข2ค่ะ1แต้มนะคะ
หมายเลข 82 ได้ไป 1 แต้มครับนั่นหมายความว่าในตอนนี้นะครับหมายเลข 10 และหมายเลข 58 นะครับจะต้องทำการ
58 เสี่ยงทาย
เสี่ยงทายกันอีก 1 ครั้งนะครับในการขึ้นไปจับเคล็ดมะยมนะครับหรือว่าก้านมะยมอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้นะครับถ้าหากว่าใครเปิดได้แต้มที่เยอะที่สุดไม่นับเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ
1 ครั้งค่ะ ค่ะ ค่ะ เยอะที่สุด ค่ะ
ผู้ที่ได้เยอะที่สุดก็จะได้รับตำแหน่งนั้นไปเลย
ชนะ ใช่ค่ะสมมุติว่าคนหนึ่งได้4คนหนึ่งได้5คนที่ได้5ชนะนะคะทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะคะตอนนี้เสี่ยงทายใหม่ค่ะทั้งสองคน
ครับผม เราจะให้ทั้งสอง เอาละครับ
อีกครั้งหนึ่งนะคะจะจับพร้อมกันเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ขอให้ทั้งสองท่านมายืนประกบเลยนะครับซ้ายและขวานะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะตอนนี้อาจใช้เวลานานนิดหนึ่งเพราะว่าต้องตั้งจิตนาน
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญหยิบขึ้นมานะครับ ก้านมะยมหนึ่งก้านเป็นก้านที่จะตัดสินครับว่าใครจะเป็นผู้ได้รับตำแหน่ง เทพธิดาสลุงหลวงนะครับ
ค่ะ
ประจำปี 2559 ครับ
ลุ้นนะคะ <laughs> ลุ้นอย่างนี้เราก็ลุ้น
ขอให้ทั้งสองหมายเลขขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยนะครับ
ค่ะทั้งสองหมายเลขหนึ่งในนี้ใคร
เราจะทำการเปิดป้ายไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทางด้านของเทพธิดาสลุงหลวงในปี 2558 เป็นผู้เปิดหมายเลขของทั้งสองท่านนะคะ เริ่มจากหมายเลข 10 เลยค่ะ หมายเลข 10 อย่าเพิ่งเปิดนะคะโอเค
เราจะเปิดไปพร้อมๆกันอย่าเพิ่งหันนะครับเปิดไว้แล้วหันเข้ามาข้างในก่อนนะครับเราจะหันพลิกออกไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งเปิดนะครับ
อย่าเพิ่งเปิดนะคะ
หมายเลข 10 นะครับและหมายเลข
ลุ้น
58 ครับ
หมายเลข 58นี่
2 คนสุดท้าย
ค่ะต้องพยายามแกะอีกแล้วกรรไกรยังอยู่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
เอาละครับผมตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ
เอาละค่ะ โอ้โห ตอนนี้เราจะรู้กันแล้วนะคะว่าใครจะได้เป็นเทพธิดาสลุงหลวงนะคะวัดจากตัวเลขที่มากที่สุดใครได้มากที่สุดคนนั้นชนะนะคะ เปิดแล้วก็หันไปพร้อมกันหันมาทางด้านหน้าเลยค่ะอย่าไม่ต้องให้เราได้เห็นแล้วเราก็จะประกาศค่ะ ได้เห็น
ถ้าพร้อมแล้วครับผมจะให้สัญญาณเปิดให้กับแขกผู้มีเกียรติได้ชมพร้อมๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะ
1 2 พลิกคะแนนครับ
หมายเลข 10 ได้เลข 2 ค่ะหมายเลข 58 ได้เลข 6 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ
เทพธิดาสลุงค่ะ
เทพธิดาสลุงหลวงประจำปี 2559 ครับนั่นคือผู้เข้าประกวดหมายเลข
58 น้องจิ๊กซอว์นางสาววิสุตาพัฒน์อุบลรัศมีนั่นเองขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณคือคนที่ถูกเลือกนะคะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆลุ้นมากๆนะคะ น้องจิ๊กซอของเรานะคะ คุณวิสุตาพัฒน์นะคะ อุบลรัศมีน้องจิ๊กซอเดินตรงกลางเลยค่ะ นะคะ ลุ้นมากๆค่ะ นี่คือมนต์เสน่ห์ของเวทีนี้นะคะ กว่าจะได้เทพบุตรเทพธิดาสลุงหลวงนะคะ ต้องบอกว่าต้องผ่านพิธีการเสี่ยงทายและก็ต้องเป็นคนที่ถูกเลือกด้วยนะคะ ส่วนอีก2ท่านหลายคนก็อาจจะถามว่าแล้วใครได้ที่2 ใครได้ที่3นะคะ เราจะเรียงจากลำดับคะแนนที่คณะกรรมการให้ไว้ ยกตัวอย่างว่าถ้า 58 ได้คะแนนเป็นที่2นะคะ แต่ว่าหมายเลข10 ได้เป็นที่1 แต่วันนี้หมายเลข10 ไม่ได้ถูกเลือก หมายเลข10 ก็จะได้คว้าตำแหน่งที่2ไปนะคะ อันนี้อธิบายให้เข้าใจตรงกันสำหรับพี่เลี้ยงนะคะ เราจะเรียงตามคะแนนที่คณะกรรมการให้ไว้นะคะสำหรับรองชนะเลิศอันดับ1 รองชนะเลิศอันดับ2 รองชนะเลิศอันดับ3 และรองชนะเลิศอันดับ4ค่ะ
เอาละครับและเรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนะครับเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี 2559 นะครับเทพบุตรของเราได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 2 นะครับผมนายปัณณภัทร รัตนสินสมบูรณ์หรือว่าน้องบอสนั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขาด้วยครับ
และเทพธิดาสลุงหลวงนะคะ นางสาววิสุตาพัฒน์อุบลรัศมีน้องจิ๊กซอนั่นเองนะคะ
ครับผมในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญนะครับผม
ค่ะ
ผู้มอบกระบวยเงินนะครับพร้อมกับสายสะพายนะครับนั่นคืออาจารย์วิถีพานิชพันธ์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์วิถีด้วยนะครับรวมถึงผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับพร้อมกับเงินรางวัล 70,000 บาทนะครับนั่นคือคุณสุจิตรา จงชาญสินโทนะครับผมและก็นะครับซึ่งคุณสุจิตราจงชาญสินโทนะครับนั่นคือรองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ อันนั้นคือในส่วนของเทพบุตรนะคะ เราจะให้ผู้ที่มอบนะคะ ตอนนี้กำลัง สื่อมวลชนพี่เลี้ยงเนี่ยตอนนี้โอ้กล้องมาเต็มมากนะคะ เรียนเชิญผู้ที่จะมอบรางวัลให้กับเรานะคะ